นะครับวันนี้ก็จะมาทำเสือสะดุ้งไฟนะครับให้ ท่านผู้ชมดูนะครับตอนเย็น นะครับตอนเย็นครับ นะครับ ซอยต้นหอมผักชีก่อน เนี่ยถ้าเราทำกินเองนะรสชาติจะได้ตามใจเราเลย บางทีบางร้านก็ถูกใจนะครับบางร้านก็ รสชาติกลางๆนะครับเพราะว่าเขาก็ทำเผื่อไว้หลากหลาย นะครับ แต่ถ้าเราได้ทำเองเนี่ยเราเลือกรสชาติได้เลยนะครับตามที่เราชอบ ต้องใส่หัวหอมนิดนึงนะครับ จะหอมมาก เนื้อเป็นเนื้อเสือแต่ว่าก็ยัง ได้อยู่นะครับ แช่ไว้หลายวันละนะครับเลิกงานมานะครับถึงจะมีเวลาทำ นะครับ อันนี้ เป็นตับนะ พอดีแช่ฟิตไว้เนาะแต่ก็ยังนั่นได้อยู่นะ ก็จะมี แทนานะครับ เดี๋ยวคั่วลงมันเลย เนื้อไปใส่ข้างใน เราก็ใส่เนื้อ ที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปปิดไฟนะครับ รวนก่อนนะครับ ได้ยินเสียงไหม ขาดไม่ได้เลยช่วงนี้เนาะ เพี้ยอันนี้เพี้ยต้มแล้วนะ ใส่ลงไป ใส่ไปหมดเลย อันนี้ แบบสะดุ้งนะใครชอบสุกก็สุกไป นะครับใครแบบรวนก็รวนไป นะครับแต่ถ้าสุกมากก็จะ เนื้อไม่นิ่มเนาะ อันนี้เป็นสูตรของลุงเองนะครับ รวน หอมมาก ใส่พริกป่นลงไปนะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย นะใส่ไป อันนี้ ข้าวคั่วนะครับ พริกป่นข้าวคั่วเอา ไป ของลุงนี่ขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยผงนัวใส่ไป ตามด้วยดีนะครับ ใครไม่มีดีก็ใส่ไปเยอะๆนะ นี่ครับนี่ ใส่ไปชอบขมๆนะลุงเนี่ย คนแก่ก็ชอบขมธรรมดา นะครับ คนให้เข้ากันทีนี้ หอมครับท่านผู้ชมปลาใส่ไป อันนี้ไม่ใส่มะนาวนะของลุงอ่ะนะ ต้นหอมผักชีใส่ลงไป หัวหอม เสร็จแล้วนะ เห็นไหม หอมมาก นะ นี่สูตรทำขายได้เลยนะครับ มาครับกินข้าวกันท่านผู้ชม